สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีจ้า เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆทั้งหลาย ชาวไทยชาวลาวนำเด้อจ้ะเด้อทุกทุกๆคนนั่นล่ะจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวนำยายา กับพริก พริกกับกะปิเนาะจ้ะมันเข้ากันกินกับกะปิ แล้วก็ สะระแหน่จ้ะมันเข้ากันจ้ะกินลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายจ้าผู้น่ารักน่ารัก เพื่อนๆทั้งหลายขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมขอบคุณเด้อจ้ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะเด้อถ้าเบิ่งแล้วก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ หันเพื่อนน้องใหม่ที่ว่า มาเบิ่งถ้ากด Subscribe ให้กันก็เบิ่งซะก่อนจักห้านาทีขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อจังกดเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆและยายาก็จะตามไป ตามไปหาทุกๆคนจ้ะ ไปซ่าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าถ้าเพื่อนน้องใหม่หยังสิ เฮาก็คอยวนเวียนกันไปหาบางทีก็อาจจะไปเยี่ยมแน่ยายาก็ยังสิบ่กด Subscribe ให้เพราะว่าย้านมันหลุดแล้วก็สิคอยไปอันดูๆเอาเนาะจ้ะเนาะไปจักสองเทื่อสามเทื่อสิก็ค่อยสิไปกดให้เนาะจ้ะเนาะ ฮักทุกคนเด้อจ้าฮักทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนจ้ะ ฮักทุกคน มาจ้ะมากินนำกัน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งมาชม แล้วก็ผู้ใดอั่น อยากผ่านไวๆก็พยายามขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์มื้อละชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงจั่งซี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เฮ็ดคลิปลงไปนำจ้ะเฮ็ดคลิปลงไปนำ ปนกับเราขึ้นไลฟ์สด มีเพื่อนน้อยๆก็ได้อั่นก็ได้หลายชั่วโมงค่ะตามที่ยายาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดคลิปลงนำเดะถ้ามีแต่ขึ้นหลายนี่แม่นเพื่อนหลายปานใดก็ ก็บ่ได้ชั่วโมงหลายค่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ดคลิปลงนำเนาะจ้ะเนาะ เราต้องเฮ็ดคลิปประกอบกันไปนำเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งให้โฆษณาก็อย่าข้ามให้กันเด้อจ้ะเด้อคอยเบิ่งแหน่ เบิ่งให้กันเนาะจ้ะเนาะ เอาบักนาวแทนน้ำส้มมันแซ่บๆเด้อจ้ะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ อย่าท้อค่ะทุกคน เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อย่าอย่าท้ออย่าอั่น อย่าไปคิดอิหยังหลายมากมายเนาะจ้ะเนาะ ทำไปอันใดเราสิสบายใจก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะ
Ja, nej. <clears throat> Alltså om jag ska hinna göra ner på skolan, då borde jag liksom
แซ่บๆแซ่บๆจ้ะ
Ja, ja, då får det bli en annan. Nej, ja, alltså så mycket så hade jag inte. Jag, men jag ska kolla. Egentligen hade jag ju i november självklart att jag har nyår. Men året efter den så blev inte november. Och då fick vi ställa om hela mitt schema och
ฮักทุกคนคิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เฮ็ดให้ยายา ผ่านมาได้ สี่พัน ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆทั้งหลาย ถ้าบ่มีเพื่อนๆยายาก็บ่มีมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆทุกคนนั่นก็ บ่มีมื้อผ่านไปได้เนาะจ้ะ ทุกคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ยายาก็จะไปหาทุกคนนั่นแหละจ้ะไปเยี่ยมทุกคนฮักทุกคนจ้ะ คิดถึงทุกคนเอาใจช่วยทุกคนนะจ้ะ แต่ว่าอืมอยากบอกเพื่อนๆว่าบางที่บางคนน่ะ ยายาก็ไปยังบ่ฮอด หรือว่าอาจจะ ไปซ่าแน่ เข้ามาเด้อจ้ะเข้ามาเตือนยายา เข้ามาคอมเมนต์ไว้ให้แน่จ้ะ เปิดถิ่มไว้จ้ะคันบ่เบิ่งก็ได้เปิดอืม เปิดถิ่มไว้โฆษณาก็อย่าผ่านเด้อจ้ะเด้อขอให้เบิ่งให้กันเนี่ย ยายาเข้าไปหาก็สิเบิ่งให้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บอีหลี สะระแหน่จ้ะ เดี๋ยวสะระแหน่ไปซ้ำไปในกระถางไว้ มันจะเกิดบ่บ้านยายามันหกหก เอ้ามันหกมันเย็น อากาศเย็น กินยังบ่เบิดเวลาก็มาไล่พุ่นแม่แม่พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อแต่เด้อจังใดก็ได้ ขอให้เบิ่งให้กันนานๆเนาะแต่เนาะ แล้วอยากก็เข้าไปหาทุกคนก็จะไปเบิ่งให้คือกันเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า